สกายสัตว์ กูยังมีศรัทธากับมึงอยู่ ลองมาใช้ ลองสกากลับมาใช้ดิ
อืม สกามันก็ดีนะ โอเค
ใช่มันพอนิ่งอยู่ ถ้าเกิดคุมได้ สีปะสีปะ
ได้หมด
แล้วกันเดียว เอา เอ็ม พี ห้า สายซิ่งมาใช้
โอ้ยสีมันด้านบนนี่หว่า
อ้าวเดี๋ยวมันอยู่ด้านบนอ่ะชิบหายแล้ว กูเล่นลงล่างเลยเพื่อน
จะจีกัน
อ้าวเฮียเจ็บกูเข้าไอ้นี่มาละ โอเค กูตาย
เอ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 ก็มีคนเข้า
โอเค อยู่ด้วยกันเลยได้ไหม ใครอยู่อีวะเนี่ย
โอ้โห
ฮัง
โอ้ปืนปืนกูแต่งมากระจอกมากเลย
เออ
Get up the way bitch Get up the way Move bitch เดี๋ยวกูเปลี่ยนปืนแล้วไม่ใช่เหรอ
พอท่าลง
ใครมีเกาะบ้างครับ
พวกกูตรง
อนุโมทนาให้เกาะกูหน่อย
ตรงพวกกูมีอยู่
โอเค แต่ยังเดียวเลยกูเว้ย ลงไปไม่ได้ยิงเขาเลยฮะ ปืนกักจัด
กูลงไปเพื่อโดนเขากระทืบไปเมื่อกี้
เออ
<laughs> มัวแต่เก็บของไหมฮะ ไปตุ๊บเลย เราท็อปว่ะ
ไม่มีเกาะโอ้
มันเงียบมาก ระวังในน้ำนะตัวหนึ่ง โอ้ย ต้องย้ายแล้วอะ
ไปไปไปย้ายย้ายย้าย ไปไปที่ที่ดีกว่า เออ
New zones coming online.
เว้ยใครใครอยู่บนหลังคาบ้านมึง โอเค
เต็มเลย
โอเคโอเคโอเค
แม่งเอามามาท่า
เออ
New zones online. We control Charlie. Your squad mates back on station. Good work.
ยังไม่ทันได้ยิงเลย เขาโอกาสที่ยิงหน่อยได้ไหมอะ
The enemy's contesting Alpha.
โอ้โห โอ้โหกูถามจริง คือลงมากูตายแล้วครับ
แล้วพวกกูเพิ่งลงมาเพิ่งมาถึงด้วยนะ
You have reinforcements inbound.
โอ้ โห ให้โอกาสให้ได้ยิงหน่อยครับ ให้โอกาสที่กูยิงกับเขาเลย
เร็ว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  ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้สัตว์มันมายืนอยู่หลังกู คุย
We control Charlie. The enemy's contesting Alpha. High value zone marked.
โอ้โหดู ดูไม่รู้เรื่องเลย
Enemy dropping into the A O.
อะไรเนี่ย
ปืนกูเนี่ยดูไม่รู้เรื่องเลย มาแล้วมีตัววิ่งตามมา
ให้กูได้ยิงนะจ้ะ
ปากกานี่ เอ้ยหน้าประตู
Zones updating in fifteen seconds.
วะ
Enemy soldier incoming.
ทางไหน
โอ้มีอีกไอ้สัตว์ ระวังนะระวังนะ
New zones located. Get them secure.
นู่นนู่น
บนก็มีไอ้เหี้ย
โนฮะ
หลังเราก็มี
Zones are ready for capture.
โอ้ยเยอะไปไหนโอ้ยใครวะ
ชุบตัวเองได้ปะนะ
ไม่ได้ เข้ามาเจอเฉยเลยค่ะ
อยู่เกือบล้มแล้วเอ้ยหลังมา
We control Bravo.
เว็บเว็บเว็บเกาะ
มีอยู่มีอยู่
เกาะทองนะ
เออมีอยู่มีอยู่
We control Bravo.
เอาละเอาละ
ไปไปไป แม่งมีตัวข้างบ้านเราด้วย เอ้าเชี่ย
Redeploying. Well done.
ได้อยู่ปะ
ได้ได้
อ๋อถ้า
มาทาง
We control Bravo. Hostile strike in the area.
เอ้าทำไม
ลงข้างหน้าเลย
เออ ล่วง หลบเร็ว
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
หลบก่อน กูยิงมอท่าลงเลยเกาะแตกรัวๆเลย กูจะไม่ตายด้วยใช่ไหมเนี่ย น่าอยู่ข้างในเนี่ย เรียบร้อย
ไทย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  โอ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร
้
อ๋อเฮีย รอกัน ตรงนู้นแม่งไอ้นี่กันได้แล้ว โอ้ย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 
เล่นจังเลย เล่นจังเลยเนี่ย อาร์ พี จี เนี่ย รู้ไหมว่ามันน่าเบื่อ
ไอ้เหี้ยตรงนู้นเขา เข้าวงกันได้แล้วเรายังวิ่งกันอยู่เลยเหี้ยหลังข้างบน
ไม่ทำไม่ได้โอ้
เกาะแตก
โอ้จะแตก
เดี๋ยวมีข้างหน้าเรา อยู่ไหนวะ โอ้โหเชี่ย ไอ้บนตึกนั้นยังไม่เลิกเลย
นี่นี่ขึ้นมา
ทันไหมเนี่ย โอเคทัน โอ้โห อาร์ พี จี รอดอยู่ โอ้ยหลัง
ปิดจุดแล้วนี่วะ
เอ้าทำไมบอกว่าหลังวะ
ไม่ล่วง โอ้โหกล้าม เก็บเลย
เกาะแตกเกาะแตก
แต่กูชุบตัวเองไม่ได้
มีข้างหลังตัวด้วยเฮียกูก็ไม่ได้
อีเหี้ยจุดจุดจุดยุทธศาสตร์อีกแล้วเหรอ
ใช่ เอ้าแม่มึงเสือกตก กูอยู่ตรง อะไรวะบี
บี เออกูแล้วก็ อ่ะ โอ้
เฮ้ยเชียตกใจ
โอ้โหโอ้โห
มันบอกอยู่บนหัวเราเต็มเลย เอ้าเฮียตรงนี้โดนชาร์จ
โอ้
แป๊บนึงกูไปช่วยกันนะ
ครับ โอเค
เอ้าอยู่ โอ้ไอ้เฮียมึง mark สิไอ้เฮียไม่ใช่มึงนอนเฉยๆเพื่อนโดนยิงตายเนี่ย <laughs> มึง mark ไม่เป็นเหรอ โอ้กูปวดหัวเลย เมื่อกี้มันมีตัวหนึ่งแม่งมายืนข้างหลังกูเหี้ยและคนในทีมเรามันนอนอยู่มันไม่ยอมกด mark ไอ้สัส เอาปืนมาตีกูไอ้เหี้ย
ไอ้ห่าไอ้ห่านั่นมึงเล่นหาอะไรมึงแม่งจู่จู่จู่ๆปาควันมาเล่นเป็นนินจาเต่าเลยฮะ
เออ
จะเข้ามาฟันกูโดนกูโดนกูปาระเบิดไฟอัดหน้าไอ้ <laughs> หน้าไหม้เลย โอ้
กระสุนหมดด้วย
โอ้ โอ้
มีอีกแล้วเนี่ย
มี
ชุบ ตัวหนึ่งหายไปไหนวะ
ยิงยิงมาจากข้างหลัง
หยุด ลวงโลกไอ้เฮียนี่กระสอบทราย
มาใหม่ปะ เหมือนเหมือนมันมันจะมาอีกเลยวะ
มัน ใช่ ไม่บนหัวเรา C A A ใกล้โอ้ยมีรถระวัง ระวังโอ้ยมันลงรถ สวยใครยิงมันร่วงวะ
กูกู เดี๋ยวกูขึ้นมา แม่ง เฮ้ยกลับ
หึ อะไร
ไปไหนวะ
ตามหลังมา โอ้โห อยากโดดเหยียบพูดว่า นี่ไงอยู่หลังเรา
โอ้ย
อาร์ พี จี ตัวนึง
โอ้โห ตรงสะพานตรงสะพานตรงสะพาน โอ้ยไม่ทันด้วย
ยิงตายละ
โอ้โหแล้วเราธรรมชาติเป็นอิรัก
โอ้ไอ้เชี่ยเอ้ย
สมแล้วที่เป็นอิรักไอ้เหี้ย สมแล้วจริงๆลงไปฟินิชแม่งเลย ว้าย
เอ้าทำไม อ๋อ
โอ้โหอยู่กันเพียบเลย
Your squad mates back on station. Good work.
มันอยู่กันเพียบเลย
น่าจะมาดันบ้านนี่แหละ นี่ไงไอ้เหี้ย โอ้โห
แป๊บนึง
กูยึดไอ้นี้ได้ เรียบร้อย
นี่ กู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  landing ไปข้างหลังมันใช่ไหมแล้วมันแล้วมันก็ยิงยิงสไนอยู่กูเข้าไป finish มันไม่ด่าไปเลย
<laughs>
ด่ามันภาษาจีนเนี่ย
ช่วงชางชิงชง
สุดยอดแล้ววะสุดยอด
โดนเจ็กด่าไอ้เหี้ย
เออ
นักเทรดอีกแล้วกู
แจ็ค โอ้โหเจ็บ หัวเด่นยิงจุดเยอะ ล้มบ่อย
ไม่ว่าไงก็ไม่
สไปเออร์
ไม่ออกจาก position พื้นที่
เมดิก <laughs> ชุบบ่อย
เมดิก มาชุบทีมาก
Your squad mate's M I A. We're reducing redeployment time. Your squad mate left the A O. We'll reduce your redeployment time.
ไอ้เฮียเป็นคนตั้งชื่อฮิตแมนด้วย
One squad mate.
สี่แปด
We'll get you redeployed faster.
เดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูมา
โอเคโอเค